สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ลาบไก่มื้อนี้ครับ ลาบไก่ Holiday เป็นหยังลาบไก่คือเป็นก้อนแนวนี้ครับ เอาไปต้มข้างในนี่นะครับเด้อ ต้มแล้วเอาขึ้นมาเฮ็ดเป็นก้อนครับแล้วก็เอามาตำครับ ตำให้มันแดกนะครับ ตำให้มันแดกให้มันมื้อนี้มีผู้เฒ่า <laughs> มีแต่ผู้เฒ่ามากินนะย่านยามบ่แดกนะครับก็เลย ในเมนูนี้เมนูดั้งเดิมนะครับจากบรรพบุรุษนะครับ เพิ่นได้สั่งสมประสบการณ์มากกว่าสิได้มาเป็นลาบไก่ให้พี่น้องได้กินในมื้อนี้นะครับ ฟักเทิงฟักเทิงตำนะครับผู้ใดยำบ่แดกก็ซอยบ่ไหลนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะพี่น้องนะว่ามันสิแซ่บส่ำใด อย่าพาหยุดนะครับเฮาสิสตครับหลังจากเฮาตำแล้วๆนะเฮาก็ขวดออกนะครับ ขวดออกจากโคกนะครับ ก็จะเป็น ลักษณะนี้นะครับเป็นผงผงผุปุยย้วยนะครับ แซ่บบ่แซ่บกับบาดนี้แหละครับพี่น้องครับผม สิ่งที่เราใส่ต่อไปนะครับประกอบด้วยเกลือ น้ำปี
น้ำปลา
ครับผม ผงชูรส
ชูรส
ข้าวคั่ว
บักพริก
ข้าวคั่ว
ขับจืกแล้ว
ก็ ประเภทหอมนะครับหอม ของแท้ต้องมีอันนี้ขึ้นนะครับมันยังแซ่บนะครับ
หากมัน
หากนะครับ หากหอมนะครับบนหากคนของแท้ต้องมาย่างซุ่มหน่อยนะครับใส่เลยนะครับ
เอา บ่หั่นบ่
บัวครับใส่อันนี้แหละครับใส่บักนาวนะครับ
ใส่เบิดหน่วย
ครับผม ผงชูรสนะครับใส่เข้าไป ครับนี่เดี๋ยวมันพอได้หั่นมันสิเต็มก่อนนะจอดใส่ว่า
ยังแดงๆเลย เลือด เลือด
ซอยหอมกับซ้ำนี่แหละพี่น้อง ซอยบักทั่วสีซ้ำลายครับ ใส่มันแล้วนะครับใส่มันแล้วซะนะครับเกลือนิดนึงนะครับ ผงชูรสนะครับ
อุ้ย
โบกหน่อยนึงนะครับ มะพริกนะครับ พอสมควรนะฮะเติมได้นะครับพวกมะพริกแบบ ข้าวคั่ว ไม่ไหม้นะครับเฮาเฮ็ดแต่พอกินนะครับอย่าเฮ็ดไปหลายนะครับมันสิ บูดสิเน่านะครับใส่จักน้อยนะครับ ตามด้วยบักนาวนะบักนาวแพงนะครับ ใส่สำนีกับพ่อนะครับ
มันสิสมเอาบีบนะตัว
โอเค ครับผม
เออ
บีบจักน้อยนะครับ ครับย่านในมันโล่งเท่ากับอันนี้มาห้องจักน้อยนะครับ มือล่างแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เข้าไป ทาบีบนะครับ
เบิ่งหน้า
ทาบีบมันแซ่บมันทาบีบพี่น้อง พี่น้องถามว่า กูจะกินได้บ่ <laughs> อยากบอกว่า แซ่บโคตรไปพี่น้องเอ้ย
อุ้ยใส่หลายแล้วมัน
ครับ
โอ้ย
อันนี้ก็จะฝ้าวทีมนะครับ น่าจะบีบไปอีกต้องแช่น้ำซะก่อนนะครับ คนพี่น้องใส่ น้ำปีนะครับ คนแล้วพี่น้องมันแซ่บนัวบัดนี้ละ พี่น้องถามว่ามันแห้งคักบ่ครับแห้งอยู่ครับ หน้าแล้ง เอานี้แล้วพี่น้องนะใช่เด้อ ความนัวมันก็สิอยู่นี่ละบาด แซ่บบ่แซ่บนะครับ ไหลบ่ไหลก็มาลองเบิ่งนะครับ
ผู้ส้มผู้ส้ม
แห้งบ่พี่น้องแห้งก็ใส่
เบิ่งทาน้องติล่ะน้องเฮ็ดหน้าว่ากินได้บ่วะคำแอวเบิ่ง
ได้แน่นอนก็ ย่างบ่ย่างก็สุกแล้ว ก็สิเหนียวตุยๆนะครับ
5 นาทีอะ
สมพอดีนะครับ
นัวบ่
มันก็ใส่ลงไปพี่น้อง
เฮ้ย
ก็จะเป็นดาบไก่นะครับ สูตร ดั้งเดิมของบรรพบุรุษพี่น้อง
เฮ้ย
เบิ่งโลดครับ บ่แม่นว่าอาบน้ำนี่พี่น้องมันจามมันแสบ
ไปลองซิมพอแล้ว
ซ้ำนี้เขาขายอยู่200 บาทนะพี่น้องนะ อย่าบอกว่าแสบอ้าวซิมเบิ่งครับ
ไปแล้วบ่คะ จบแล้วบ่คะ
แสบที่สุดในโลก
เป็นยังไงบ้าง
เหมือนมีอะไรดิ้นอยู่ในปาก แล้วเรามาดูกันว่าวันนี้กินได้ไม่ได้นะครับ
พอยังคะ สวัสดีค่ะ หันมาสวัสดีก่อนเลย
เอาสวัสดีครับ